ที่เทเรียบร้อยนะครับเทเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยพออ่าไม่ต้องเอาเต็มมากนะครับเอาประมาณนี้ให้ลดลงมานิดนึงนะครับ หลายท่านที่เพิ่งมาดูทำไมต้องไล่นะครับเพราะการไล่ฟองอากาศเนี่ยจะทำให้มันเนียนนะครับขย้อนลงไปทำให้มันเนียนขึ้นนะครับยิ่งไล่เยอะยิ่งเนียนนะครับจริงๆแล้วน่าจะใช้เหล็กที่เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ของผมนี่มันเป็นเหล็กใหญ่นะครับก็จะไล่ฟองอากาศ ไม่ค่อยดีเท่าเล็กกว่านี้นะครับเล็กกว่านี้ก็จะไล่ง่าย ก็ ไล่ไปเรื่อยนะครับยิ่งไล่เยอะยิ่งเนียนนะฮะกระทุ้งให้ถึงข้างล่างนะครับพยายามเน้นเน้นฝั่งตรงนี้นะฮะพิมพ์ด้านนอก ถ้าจะให้เรียบก็เน้นในในก่อน แล้วก็เน้นนอก หลักๆที่เรียบคือเน้นนอก เน้นนอกอย่างเดียวในก็จะไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ อ่าก็สลับกันไป ไล่เยอะๆครับประมาณ ยกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปูนก็จะลดลงไปนิดนึงค่อยเติมปูนอีกทีนึงก็ไล่เบาๆอีกทีนึง เราให้พอกทิ้งไว้นะครับหลังจากพอกทิ้งไว้เสร็จปุ๊บพอปูนเซ็ตตัวเราค่อยมาแต่งปากแล้วขั้นตอนต่อไปก็เป็นการถอนะครับ